ใช่ไหม
ค่ะ แบบที่สองแต่ว่าจะเห็นว่าแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีหลายสีด้วยกันอย่างแบบแรกที่เมื่อสักครู่ที่มึงถือเนี่ยก็จะมีสีกี่สีคะคุณป้อ
มีสามสีค่ะ สีหลักๆก็ต้องมีสีดำ
อ่าสีดำเนี่ย
ดำ
ค่ะ
คือมันต้องเป็นกระเป๋าที่คลาสสิกทุกคนต้องมี
ใช่
แล้ว
สีดำ
ค่ะ
ก็
แบบนี้นะคะ
แล้วก็มี ค่ะ
สีเบจ
อ่า
สีชมพูอ่อน
เอาชมพูเขาเขาเป็นชมพูอ่อนใช่ไหม
ค่ะชมพูอ่อน
ชมพูอ่อนก็คืออันเมื่อสักครู่ที่เป็นชื่อน้องแพทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้
ค่ะ สีแดง
สีแดงแรงฤทธิ์
สีแดงนะคะ
ค่ะสำหรับคนเปรี้ยวๆ
อุ๊ยอันนี้เขามี M and อัมนะคะ
คืออันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าสั่งทำแบบว่าเป็นชื่อ
อ๋อชื่อเรากับชื่อแฟนก็ได้แต่ถ้าเกิดว่า
ใช่
เอ๊ะ
คุณเลิกแล้วคุณก็อาจจะต้องไม่ได้ใช้อีกเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเอาชื่อตัวเองก็พอนะคะทุก
เอ๊ะ
ค่ะ
คน
แอมแอนอัมเอ๊ะ
ฮะ ค่ะเอ๊ะ
มันบังเอิญเนาะ
เอ๊ะ
บังเอิญบังเอิญ
เอ๊ะ
<laughs> นะครับ
โอ้ใช่
เออบังเอิญ
เหมือน
ค่ะ
บังเอิญบังเอิญบังเอิญนะฮะข้ามไปไม่เป็นพอยต์ใหญ่
เป๊ะเลยอ่ะ ต่อมา แบบเมื่อสักครู่ที่เล็งไว้
อันนี้มีกี่สีครับ
ค่ะ
<laughs> อันนี้
อันนี้ก็มีสามสีเหมือนกัน
ค่ะ
สีดำ
อ่ะ
อืม
อันนี้สีครีม แล้วก็
ต้องมีสี
ชอบสี
สีชมพู
ดำแบบนี้
นี้รู้สึกมันไม่ค่อยเห็นนะสีแบบเนี้ยสีมันเป็นสีเขา
ใช่
ค่ะ
เรียกอะไรสีม่วงๆเปลือกมังคุดนิด
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ๆนะครับ
ก็สวย แล้วก็อีกแบบที่เรายังไม่ได้พูดถึง
อีกแบบหนึ่ง
ค่ะแบบสุดท้าย
เรียบหรู
ค่ะ
เรียบหรู
อันนั้นเนี่ยต้องรบกวนคุณโพล่าในการสะพาย
เออ
ค่ะ
สมมุติว่าคุณมีแฟนแล้วคุณก็
มา ได้ไม่มีปัญหา
ถือให้แฟนอย่างนี้ไง
ได้ ไม่มีปัญหาเลย
อ๋อดูดิ
ที่รักเป็นยังไงบ้างเขาถือให้แล้ว
น่ารักจังเลยผู้ชายคนนี้นะคะ
ไหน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  นี่เออเออเออทำไมมันเข้าก็ไม่รู้เนาะ
มาดูหน่อย คุณลองเปิดดูข้างในหน่อยสิ อ่ะ อันนี้เป็นชื่อ
ข้างในนี้ก็ช่องเยอะเหมือนกันนะคะ
ชื่อหญิง
นี่
ค่ะ
อันนี้ช่องนะครับคุณผู้ชมขออ่นุญาต
นะคะ นี
นี่กว้างใหญ่อยู่
ค่ะ
อืม
เป็นการใส่เขาเรียกว่าใส่โทรศัพท์เครื่องใหญ่ๆที่ผู้หญิงชอบพกกันอยู่ทุกวันนี้ขออนุญาต
ได้เยอะเลย
ช่วย
นะครับ
เออ
ช่วยค่ะ
อาอาจจะวางดูรกนิดนึง
ค่ะ นี่
นะครับ
โอ้ ข้างในก็มีบุเป็นแบบ
นี่
ใช่ซับในสั่งทำ
เอองานเขาดีนะ
อ๋อซับในดีเลย
พิเศษ ค่ะ
แล้วข้างในเป็นผ้าบุที่มีลายนะฮะ
อะค่ะอย่างดีเลย
ค่ะ
ค่ะ
เขียนด้วยนะครับ Love Strawberry
นะคะ
ค่ะ
นะครับ
อ่าแล้วก็มี
มีช่องใส่ iPhone ค่ะ
ซิป
จะใส่เครื่องสำอางลิปสติกอะไรได้เลยนะ
นี่
ค่ะ
คะ แล้วก็มีสามสีด้วยกัน สีดำ
ค่ะ
แล้วอันนั้นคือเรียกเป็นสีเหมือนแบบแด
เรียกสีแดงค่ะสี
สีอะไรอะสีนี้
งๆนะคะ
แดง
อัน
นี่
ค่ะ
นี้เป็นเหมือน
แบบข้างหลังคุณผู้ชม
ด้านหลังก็มีช่อง
มีช่องอีกนะฮะ
โอ้ช่องเยอะมากเลยอ่ะจริงๆ
นี่
ค่ะ
คุณป้อถามหน่อยค่ะ ทำไมถึงได้ขายราคาได้ถูกขนาดนี้ แต่ดูจากแบบ
เออทำไมงานดีจังเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าดูจากเออ cutting ดูจากคือคุณภาพดี แต่ว่าขายได้ถูกทำไมอะคะ
ค่ะ ค่ะก็ เพราะว่าพอดีเราเพิ่งเปิดตัวเรื่องกระเป๋าจริงๆแบรนด์เราเนี่ยชูเบอรี่เราเน้นแต่รองเท้า
ค่ะ เป็นรองเท้าค่ะ
ค่ะ ก็เลยต้องการทำสินค้าที่แบบว่าไม่แพงจนเกินไป
ครับ
อืม
เพื่อที่แบบทุกคนสามารถจับต้องได้ค่ะ
จับต้องได้ นะคะแสดงว่าต้องมีเหมือนแบบโรงงโรงงานที่แบบ
อืม
ใช่ค่ะ แล้วอีกอย่างก็คือเราก็มีโรงงานของเราเองค่ะ
ดูแลคุยกันอยู่แล้ว ค่ะ ก็เลยทำให้ราคาไม่ได้สูงมากนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เอากำไรเยอะแยะมากมาย
ใช่
อยากให้ให้เหมือนเป็นการแบบเปิดตัวสินค้าใหม่ของชูเบอ
ให้คน เปิดตัวให้คนรู้จัก
อ่า
รี่ด้วยตอนนี้
ค่ะ
คุณบีมครับคุณป้อตอนนี้มีสายมาแล้วมารออยู่แล้วนะฮะเดี๋ยว
มีสายมาแล้ว ค่ะ อยากจะได้ราคาพิเศษ
เรามารับสายกันดีกว่านะฮะกับสายนี้จากบุรีรัมย์ครับคุณวิรตาครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
คุณวิรตาเป็นไงกระเป๋าของชูเบอรี่วันนี้
ชอบไหม
ค่ะวันนี้ชอบมากเลยค่ะแล้วก็สวยมากด้วยค่ะ
Made with Love
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะสร้างด้วยความรักนะจ๊ะ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
อันนี้คือจะซื้อให้ตัวเองหรือว่าซื้อเป็นของขวัญใครหรือเปล่าคะ
วันนี้
อ๋อก็อยากซื้อให้คุณแม่ค่ะ
โอ้น่ารักจังเลย
ซื้อคุณแม่ถูกใจแบบไหนเพราะว่าจริงๆต้องบอกเลยนะผมเป็นผู้ชายหนุ่มนั่งดูเลือกไม่ถูกนะสวยทุกแบบ
อ๋อชอบแบบไหนคะคุณคุณวิรตา
อ่าชอบแบบที่ว่าใส่แบบสบายสบายสามารถใส่สิ่งของกระจุกกระจิกได้เยอะแยะอย่างเงี้ยค่ะ
แบบที่ชอบแบบบีมแน่เลยอันนี้ใช่ไหมที่เขียนมามด้วยเนี่ย
เออ แบบนี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อเห็น
ค่ะ
เออแล้วจะแล้วจะเรียกยังไงอะครับ
แน่
ชื่อรุ่นใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
คือจะมีจริงๆมีรหัสอะค่ะ
อ๋อมี
อ๋อแต่
ค่ะ
รหัสเ
ละรุ่นจะรหัส
แต่ก็จะมี
ลย
แตกต่างกัน
รหัสค่ะ
ค่ะ
อย่างรุ่นนี้รหัสอะไรเอ่ยอย่างที่คุณวิรตาชื่นชอบเนี่ย
อันนี้นะคะ
ใช่
ฮะ
อ่าเดี๋ยวดูกัน
ก็จะมีรหัสแล้วก็เออในการสั่งอย่างชื่อแบบเนี้ยค่ะคุณป้อคะอย่างชื่อที่ต้องสั่งทำตามที่ที่ลูกค้าต้องการใช้เวลานานไหมคะกว่าจะได้
ค่ะ ค่ะจริงๆถ้าลูกค้าบอกชื่อมาว่าต้องการใส่ตัวอะไรใช่ไหมคะทางดีไซเนอร์ของเราก็จะทำแบบให้
ค่ะ
confirm ก่อน
ค่ะ
อืม
หลังจากแบบ confirm เนี่ยสิบนาทีก็ทำเสร็จแล้วค่ะ
สิบนาทีเสร็จ
โอ้โห
ค่ะ
แล้ว
รวดเร็วนะครับคุณวิรตาจะทำให้คุณแม่คุณแม่ชื่ออะไรมีแผนคิดไว้ในใจหรือยัง
มากๆเลย
<laughs> มีแล้วค่ะ
มีแล้วนะยังไง
มีแล้วเนาะยังไงเดี๋ยวไปพูดคุยเลยละกันเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะทีมงานติดต่อกันนะคะ
อ่าเดี๋ยวทีมงานเราจดจดชื่อไว้แล้วก็เลือกแบบเลือกอะไรกันได้
ได้ราคาพิเศษไปเลยเหลือแค่ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
นะครับยังไงยินดีด้วยครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แหม
นะคะ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าหลายคนบอกว่าโอ้โหลดไปเจ็ดร้อยบาทเอ๊ะถ้าเดินไปตามห้างไม่มีนะราคานี้นะ
ค่ะ ไม่ไม่มีค่ะราคาเต็มเลย
ก็จะ
เออ
สองพันหกร้อยเก้าสิบ
ราคาเต็มนะคะแล้วก็
นะครับ
ค่ะ
เห็นว่ามีทาง Facebook Instagram ด้วยสำหรับคนที่อาจจะแบบอยากเข้าไปดู
ใช่ค่ะ
ไปดูแบบ
แบบเลือกซื้ออยากจะดูว่าลูกค้าที่เคยซื้อผ่านมาอาจจะเป็นไอเดียได้ก็เข้าไป
อืม
ค่ะ
ดูได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทาง
เอ่อทางไหนไปบ้างคะ
ค่ะก็สามารถเข้าไปดูรูปแบบหรือสั่งทำได้นะคะทั้งทาง
ค่ะ
ครับ
Instagram
อืม
Facebook แล้วก็ ไลน์ มาก็ได้ค่ะ
อืม
ค่ะนะ
ค่ะ
คุณคุณป้อครับ
คะขึ้นอยู่ด้านล่างจอให้แล้วค่ะ
มีค่ะ
ขออนุญาตนะอย่าหาคือถึงคุณป้อจะน่ารักแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าบริการให้ข้อมูลเป็นอย่างดียังไงแต่อย่างนี้ต้องถามเพราะว่าคุณผู้ชมให้ถามไม่ถามไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้พวกสีทองทองที่เห็นเนี่ยฮะ
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยปกติสาวๆมักจะเจอปัญหาคือลอก
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นยังไงฮะ
อันนี้อะไหล่ทุกตัวของเราที่ใช้กับกระเป๋าก็คือจะวัสดุเดียวกับตัวหนังสือก็คือสั่ง
ค่ะ
อ่า
ทำชุบโครเมียมแบบพิเศษที่ไว้ใช้สำหรับกับหนังแท้ค่ะดัง
อ่า
อืม
นั้น
ซึ่ง
ไม่ลอก
ไม่ลอกนะ
ไม่ลอกแน่นอน
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้อง
นะคะการันตี
ไม่ต้องกลัวค่ะ
กังวล อ่านะครับก็เรียกว่าเป็นความสบายใจของสาวๆนะครับได้หนังเรียกว่าเป็นหนัง
ค่ะ
พี ยู ที่คุณภาพดี
ค่ะ
ใช่
เขา
ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าและเหมือนหนังจริงไม่เขาเรียกว่าไม่ต้องฆ่าชีวิตผู้อื่น
ถูกค่ะ
ใช่
ราคาประหยัด
รักสัตว์ค่ะ
แล้วก็ยังเอาชื่อตัวเองชื่อคนที่คุณรักไปใส่ไว้ได้ด้วย
อืม นะคะแต่ยังไงเป็นคอลเลกชันพิเศษเป็น
ค่ะ
Limited Edition ด้วยนะคะต้องรีบไปซื้อกันหน่อยในเดือนแห่งความรักนี้นะคะสำหรับ
ครับ
Shoeberry Collection Made with Love นั่นเองค่ะสนใจนะคะก็โทรศัพท์ไปที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม ค่ะหรือว่าเข้าไปที่ Facebook ไลน์ ไอ จี ก็ได้นะคะมีทั้งเอ่อ Facebook Shoeberry ค่ะ ไลน์ Shoeberry underscore shoe แล้วก็ ไอ จี Shoeberry underscore shoe เช่นกันนะคะ
ค่ะ
ครับอ่ะ
มีสายมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วนะฮะสายนี้มาจากสุพรรณบุรีครับคุณวัฒนา
ค่ะ สุพรรณบุรี สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ค่
สวัสดีค่
ับ
ะ
ะ
ถูกใจไหมคะคุณวาสนา
ถูกใจมาก
ถูกใจมาก
<laughs> ชอบมาก
ราคา
ใช่ไหมแล้ว
เลยเนาะ
น่ารักมากเลย
ตกใจไหมกับราคาที่เรียกได้ว่าประหยัดมากนะ
เนาะ ค่ะ
อืมเห็นราคาเห็นของแล้วแบบราคาแบบอืม
ต้อง
เอ
ราคา
โดน
่อแต่ว่าแต่วันนี้คุณวาสนาจะเป็นคนที่ได้
ใช่
<laughs> ใช
ถูกกว่าราคานั้น่อีกอะโอ้โหน่าอิจฉาจัง
สองพัน บาทเท่านั้น คุณวาสนาสนใจรุ่นไหนคะ ชอบอันไหน
อ่ารุ่นรุ่นรุ่นที่พี่คนเมื่อกี้เอาอะค่ะเลิฟมาอะไรอะ
เอารุ่นเดียว
รุ่นนี
อ่า
กั้น
นี่ยอดฮิตจริงๆ
รุ่นนี้ใช่ไหมคะ
นะชอบชอบสีอะไรเอ่ย
เลย
อืมสีสีสีครีมอะค่ะ
สีครีม
ชอบสีครีมเนาะถือได้เข้ากับทุกชุด
ค่ะ
อ่า
แบบนี้นะคะ ได้ราคาพิเศษไปเลย ยังไงก็เอ่อ
ฝากเบอร์ไว้กับทีมงานนะฮะแล้วก็เดี๋ยวทีมงานเราก็จะช่วยประสานงานติดต่อให้ด้วย
ค่ะ นะคะ หรือว่าถ้าเกิดช่วงวาเลนไทน์ก็เอาไปยับยับให้แฟนว่าอยากได้อันเนี้ย <laughs> ซื้อหน่อยสองพันเองเธอ
ถ้าถ้าถ้าสมมติว่าใช้แล้วถูกใจอย่างเงี้ยจะแนะนำนะหรือใครอย่างเงี้ยจะติดต่อเบอร์ที่ร้านยังไงอะคะ
อ่า
ค่ะนี่เลยค่ะ
ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลยตอนนี้
เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ นี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม ค่ะ
ค่ะค่ะคงไม่ใช้แค่ใบเดียวแน่
อ่
นี
โอ้ยขอบคุณมาก
า เขาเขาเขาไม่
่
ค่ะ
ใช้ใบเดียวแล้วแล้วเขาซื้อราคาราคาพิเศษได้ใบเดียวหรือเปล่า
เพราะว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะเผื่อให้แม่ด้วยค่ะเดี๋ยวลอง
อันนี้
อ่าอ่าอ่ายัง
ดูเผื่อแม่ด้วย
ค่ะ
ไงเดี๋ยวลองมาพูดคุยกันดูนะครับแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับการร่วมสนุกในวันนี้ครับ
นะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะดีใจจังเลยคุณผู้ชมหลายๆท่านชอบนะแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าทุกคนมีความเห็นเดียวกันว่าอ่าดูแลวคุณภาพดีสวยและราคาประหยัดมาก
ชอบ อืม ถูกค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
นะคะ เอาละค่ะ อยากให้คุณป้อฝากกันไว้สำหรับแบรนด์ Shoeberry หน่อยค่ะ ว่าจะมีคอลเลกชันดีๆ แบบนี้ออกมาอีกไหม แล้วก็ในเรื่องของรองเท้าด้วย
ค่ะ
สาวๆก็ชอบรองเท้าด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะแน่นอนชูเบอรี่ก็คือพยายามพัฒนาสินค้าออกมาตลอดต่อเนื่องนะคะอย่างที่เห็นก็โซฟาชูปุ๊บก็ยังมีกระเป๋า
ค่ะ
ครับ
สั่งทำชื่อได้
อืม
ก็เดี๋ยวจะมีอะไรต่อไปแน่นอน
นะ
อ่า
ก็ถ้ารุ่นนี้โอเคก็อาจจะออกแบบเฉพาะรุ่นวันแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คะ อ่ามีต่อเนื่องกัน
อืม
อันนี้เป็นกล่องของ
ใช่ อันนี้แพ็กเกจก็สวยค่ะ
อ๋อแพ็กเกจจิ้งน่ารัก
เพื่อแบบว่าสามารถเป็นของขวัญไป
กล่อง
อ๋
เลยสวย
อ๋อใส่ใส่
อ Made with Love
รองเท้าได้
ใช่ใส่รองเท้าได
ใส่
ใส่กระ
้
อืม
เป๋า
ค่ะกล่องทรงแข็งด้วยนะคะไม่ใช่กล่องแบบ
โอ้โห
นี่
นิ่มๆ
ก็เรียกได้ว่า
อ๋อ
ค่ะ
หิ้วไปนะฮะ แล้วก็เห็นบอกว่าสำหรับใครที่อยากจะไปอ่าสัมผัสไปดูกระเป๋าของชูเบอรี่นะฮะรองเท้าต่างๆเนี่ยอย่างใกล้ชิดจะมีงานด้วย
นะคะ อืม
ใช่ค่ะ เราจะมีงานเปิดตัวที่
ที่ไหนเอ่ย
อืม
ซีคอนสแควร์ศรีนซีคอนศรีนครินทร์ค่ะ
ศรีนครินทร์
ค่ะวันที่หกถึงสิบหกกุมภานี้ณลานโปรโมชั่นนะคะ
ครับ อ่าก็
ค่ะ
อ๋อ
หาง่ายแหละใกล้ๆน้ำพุนั่นเองนะฮะ
ค่ะคือถ้ามางานนี้ก็สามารถมาเห็นของตัวจริง
น่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
สั่งปุ๊บรอรับได้เลยสั่งทำชื่อปุ๊บรอรับได้เลย
ครับผม
น่ารักมากเลยแล้วบอกว่า don't throw me use me again please use me
ค่ะ โดน ใช่ คือ กล่อง reuse ได
อ๋อ
again บอกว่าอย่าทิ้ง
้
ให้ใช้ฉันอีก
ฉันนะใช้ได้อีกนะคะ
ค่ะ
เออเออ
ค่ะ
น่ารักม
น่ารักดีนะฮะ
คือได้กล่อง
าก
ก็เรียกว่า
ก็แบบฟินแล้วอะค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเขา
ค่ะจริง
เอ่อ made with love นะฮะสร้างมาด้วยความรักเพราะ
ค่ะ ค่ะทุก
ๆค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยก็
อย่างแบบดีไซน์มา
มอบให้คนที่คุณรัก
ค่ะ
มอบให้ตัวเองก็ได้นะฮะแต่ที่แน่ๆคือคุณก็จะอบอวลไปด้วยความรักแน่นอนกับคอลเลกชันนี้ของ
อืม ใช่
Shoeberry ครับยังไงวันนี้ขอบคุณคุณป้อมากๆครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณนะค
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ะ อ่า เดี๋ยวเสียตังค์
<laughs> นะฮะระหว่างนี้เดี๋ยวให้คุณวีมเลือกสรรกันไปก่อนว่าจะเสียตังค์กับรุ่นไหนนะเห็นเลือกไม่ถูกเลยนะ
ค่ะ นะคะ
ค่ะ
ใช่สวยทุกอัน
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ค่ะ
Hey, I'm strung out. They're replacing my whole life with cardboard scenes. Stay, I'm strung out.
Color Symphony. B S C International.
บ้านทิวทะเล คอนโดมิเนียมติดริมทะเล บนชายหาดชะอำหัวหิน เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากเกินกว่าที่คุณคาดคิด ที่รังสรรค์ชีวิตชายทะเลเต็มรูปแบบริมชายหาด โอบล้อมด้วยความเขียวขจีโดยรอบ ด้วยแนวคิด Natural Contemporary บ้านทิวทะเล เพราะเรารู้ว่าเราไม่ใช่เพียงที่พักอาศัย แต่เราจะเติมเต็มวิถีชีวิตแห่งความฝันที่เป็นจริงของคุณ สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด แปด เก้า ศูนย์ แปด แปด สี่ สี่ ห้า เจ็ด
ลดอัตตาเพิ่มปัญญา สู่หนทางการดับทุกข์ จากนักธุรกิจคิดบวก บุญเกียรติโชควัฒนา พร้อมด้วยพระพุทธวจนะจากท่านววชิรเมธี ในบวกคิดชีวิตบวก หนังสือที่จะทำให้เราปรับจิตให้คิดบวก พลังความคิดพลิกชีวิตให้มีสุข ลดความยึดมั่น เพิ่มปัญญา ยกระดับจิตให้สูงขึ้น เพื่อความสำเร็จในชีวิต หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านในอีลาร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
Bend down and touch, the door is shut. In the end, you're just too close. There's no one here, there's no one there. I still can't tell if you've left. Try this, and you might find I'm in your place. I see your face. The It's cold.
เนี่ยมามา
I'm still on hold.
นี่ มีเดินแบบโชว์ด้วยจ้ะ
นี่ชมแคทวอล์กกันอยู่นะฮะ
ถูกต้องค่ะกระเป๋าสวยมากจริงๆเลยอ่ะ
แหม ไม่อยากจะบอกเลยว่าจะลารายการอยู่แล้วคุณบียังเลือกไม่ได้เลยคุณผู้ชม
โอ้เลือกไม่ได้อะจ้ะ
เครื่องสวยถูกถูกใจหมูดใช่ไหม
ถ กสวยทุกใบเลยอะค่ะ
แล้วเห็นคุณบีมนั่งเออใบนี้ก็ดีนะใบนั้นก็ดีสรุปแล้ว
อ๋อ ยัง
แล้วยังมีปัญหาเรื่องสีอีกใช่ไหม
ถูกคือแน่อาจจะได้ซื้อหลายใบหรือเปล่า
<laughs> เออนะฮะไม่เป็นไรก็ย้ำกันแล้วกันนะฮะกับชูเบอรี่นะครับ
ค่ะ
Made with Love นะครับกระเป๋าบอกรักรับวันวาเลนไทน์แบบนี้นะฮะก็สามารถสั่งอักษรทองหูรูหราแบบนี้เป็นชื่อของคุณชื่อของคนที่คุณรัก
ค่ะ อืม ถ กจะเอาชื่ออะไรยังไงก็ได้ นะคะ
ได้นะครับติดต่อไปเลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ สาม ห้า สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม นะครับหรือเข้าไปที่
ค่ะ
Facebook ก็ได้ชูเบอรี่นะครับหรือไลน์ก็
Facebook ได้ค่ะ ค่ะ
ชูเบอรี่ underscore shoe แล้วก็
underscore shoe Instagram ค่ะ
Instagram ชูเบอรี่ underscore shoe เหมือนกันอ่า
เช่นเดียวกันนะคะ ราคาใบละ สองพันหกร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเอง ถูกมากๆเลย
ถูกเนาะ
ถูกจริงๆ
เออทำไมถึงถูกได้ขนาดนั้นนะฮะสนับสนุนกันหน่อยก็แล้วกัน
ซื้อกันได้หลายใบเลยทีเดียวนะคะ ใช่ค่ะ เอาล่ะ ขอไปลาคุณผู้ชมได้ไหม ตอนนี้แบบ
จะลาไปเลือกอีกแล้วใช่ไหมอ่าได้ได้ได้เอาใจคุณบีมเต็มที่นะฮะวันนี้ก็แน่นอนนะครับเวลาหมดลงแล้วกับรายการผู้หญิงรู้จริงของวันนี้นะฮะยังไงใครติดตามรายการของเราได้ก็มีทุกวันเลยนะฮะจันทร์ถึงศุกร์เวลา
ถูก ขอไปเลือกกระเป๋าต่อ <laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง สิบห้า
ค่ะก่อนจากกันวันนี้ค่ะ
นะครับ
ขอขอบคุณเครื่องสำอาง บี เอส ซี Cosmetology ค่ะ แฟชั่นขนตาปลอม บี เอส ซี ปนัดดานะคะ แล้วก็ต่างหูของบีมจาก Rafa Accessory ด้วยค่ะ
ครับผมนอกจากนี้ยังมีน้ำดื่มน้ำแร่นะครับใหม่เจริญปุระนะครับให้พี่ใหม่ดูแลคุณแล้วก็บริการส่งฟรีทั่วประเทศด้วย
ใช่ค่ะ วันนี้บีมและคุณโพล่าต้องลากันไปก่อนนะคะ
นะครับ
พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ